ผมว่าเจตนาของคุณทรัมป์เองแหละ นะครับยิงกระสุนบทให้มัน เต็มที่เลย นะครับแล้วเพื่อให้ทุกคนมาเจรจา
อืม
นะผมคิดอย่างนั้นนะครับก็คือว่าผมคิดว่านี่ใช้ไม้เด็ดเลยคือให้ ทุกคนมาเจรจาแต่ถ้ารอบนี้คนไม่เจรจา นะครับคือไม่ต้องถึงขนาดที่สู้หรอกโต้กลับหรอก
ก็โดน
นะครับไม่ต้องโต้แค่ไม่ต้องโต้กลับหรอกเขาพยายาม manage ตัวเองซึ่งจีนพยายาม manage ตัวเองด้วยการเน้นที่แหละ consumption ถ้าจำได้นะ ใช่ไหมเขาไม่ได้เน้นเรื่องการผลิตในประเทศเพื่อส่งออกเลยฮะ นะครับเขาเน้นในเรื่องของการบริโภคในประเทศ นะครับไอ้ที่บอกว่า เพิ่มขาดดุลก็มัน จาก 3% เป็น 4% เนี่ยไอ้ 1% ที่เพิ่มเนี่ย เน้นที่การบริโภคในประเทศ อัน เน้นที่การบริโภคในประเทศเนี่ยมันจะช้าหน่อย <laughs> ใช่ไหมมันก็ช้าผมก็เชื่อว่าจีนอาจจะขึ้นได้ลำบากตอนนี้ แบบยาวๆนะที่อาจจะดูดีหน่อยเพราะอะไรเพราะว่าจีนน่าจะไม่คุย ในมุมผม นะครับเพราะว่าเขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าเขาจะ ป้องกันตัวเองด้วยกันซึ่ง วันนี้ขออนุญาตเอ่ยนิดนึงของไทยเนี่ย ผมคิดว่ามันก็อาจจะออกมาคล้ายๆกับธีมของจีนเหมือนกันนะ ครับคุณสุภวุฒิสายเชื้อนะฮะที่
อา
ปรึกษาที่ผมอ้างอิงคือที่ปรึกษา ทางด้านนโยบายของท่านนายก นะครับ ก็คือว่า ไม่ต้องรีบเจรจา <laughs> คิดว่าปรับตัวดีกว่า
อืม
<laughs> ปรับตัวเพราะว่าไทยเราก็เก่งเรื่องของสินค้าเกษตรอยู่แล้วก็ต้องปรับเราเขาเชื่อว่าไทยมีศักยภาพสินค้าเกษตร ซึ่งผมคิดว่าหลายประเทศเลยเพราะจีนเนี่ยจะไปทางนั้น แล้วผมว่าอเมริกาจะแย่ไงไม่พอเริ่มจะไม่ค่อยมีคนคุยแล้ว พอเริ่มมีคนคุย ผมเชื่อทางว่าจะไม่คุยเยอะนะไอ้คนที่ยอมมอบตัว ก็อาจจะมอบตัวไป นะครับแต่ว่าคนที่จะปรับตัวไปพึ่งพาการส่งออกอเมริกาเยอะๆก็อาจจะไม่ต้องพึ่งกันเลยมั้งอะไรเงี้ย
อืม
นะครับอีกแนวคิดหนึ่งก็อาจจะขึ้นได้ช้า นะไม่รู้ว่าวิธีคิดตรงไหนที่ทำให้ มันดีแต่จังหวะพอดีเราไปแจกเงินแล้ว <laughs> นะถ้าเราไปแจกเราแจกตอนนี้อาจจะเห็นผลมากกว่า หมายความว่าจะช่วยมากกว่าแต่ก็ไปแจกซะก่อน
อืมอืมอืมใช่
นะไม่ผิดไม่ถูกนะผมว่าคนตัดสินใจไม่มีใครผิดใครถูกนะเพราะเราดีกับไม่สนใจนะ หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรมันไม่ทำตอนนี้ข้อสอบมันเฉลยแล้วคุณเพิ่งมาพูดเลย <laughs> นะไม่เป็นไรไม่ต้องว่ากัน นะครับก็คือว่าไม่รู้ว่าทฤษฎีไหนแต่ผมก็เชื่อว่าที่คุณสมมติแนะนำสมมติแนะนำท่านนายกเนี่ย นะครับคือตอนนี้ก็มี พรรคฝ่ายค้านแซวๆไงตกลงท่านจะไปให้ใครเป็นคนเป็นผู้นำในการไปคุย นะครับก็ หรือว่าจะใช้ strategy ไหนก็ผมว่าลองปรึกษากัน นะครับพอดีจังหวะพอดีก็ช่วงนี้ที่มัน คือถ้าช่วงนี้มันช่วงสูญญากาศหมายความว่ากำลังจะเกิดอาการที่ อภิปรายไว้วางใจเนี่ยผมคิดว่าอันตราย <laughs> แต่ตอนนี้อภิปรายไว้วางใจมันจบไปแล้วไง ท่านก็ลองคิดดูสระตะว่าท่านจะเอา strategy ไหน นะครับแล้ว ก็ไปทางเดียวกันมันจะ impact นะครับเหมือนกับของจีนนะแต่ถ้าบอกว่าวันนี้มาพูดคนนี้บอกว่าจะไปเจรจาคนนี้บอกว่าจะดูแลตัวเอง มันก็ทำให้มันก็สับสน นะครับ แล้วเวลาที่ดูแลตัวเองมันจะได้เลือกหุ้นถูก <laughs> เข้าใจไหมหุ้นมันจะเลือกถูกไงเฮ้ยมันจะโฟกัสหุ้นตัวไหน ถ้าบอกโฟกัสในประเทศอ่ะ หุ้นค้าปลีกหุ้นธนาคารหุ้นอะไรมันก็จะขึ้นไง นะครับแต่ถ้าบอกว่ายังไม่ชัดเจนอย่างนี้ก็ลำบากอย่างนั้นผมคิดว่าการที่ดูนโยบายและภาครัฐตอนนี้สำคัญแล้วต้องมานั่งดูแล้วเขาคิดยังไง นะครับถ้ายังฝืนในเรื่องของ
อืม
Entertainment Complex
อืม
ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง นะครับอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเบื่อบอกมาเน้นว่าให้เขาจะมีไซส์คือปรับตัว ส่งเสริมคนในประเทศเรื่องการผลิตในประเทศนี่อีกเรื่อง นะครับเพิ่งเป็นฐานรากอย่างเงี้ยผมชอบแบบนั้นนะ ชอบแบบแก้โดยพื้นฐานของประเทศ นะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องสู้ก็โตช้าๆก็ไม่เป็นไร นะครับในมุมผมคือไม่รู้จะสู้แล้วไงเพราะว่า คือมองเกมก็คือว่าคุณทรัมป์เนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณสมบูรณ์นะ ดร.สมบูรณ์นะก็คือว่าผมว่าเขาตั้งธงไว้แล้วอเมริกา <laughs> จะเอาแบบเนี้ย ใช่ไหมไปคุยก็เสียประโยชน์เปล่าๆหมายความว่าตั้งธงอยู่แล้วเสียประโยชน์เปล่าๆยกเว้นแต่ต้องเจรจาถ้าเจรจาเอาแบบเวียดนามเนี่ยอาจเสี่ยงนะ ลดไปแล้วปรากฏว่าอเมริกาไม่ลดให้ด้วยแย่นะ
0%
ใช่ไหม
อืม
แต่นี่คือผมว่าต้อง ผมไม่ สมัยเด็กๆจะไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสำคัญ
อืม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 
สมัยก่อนนะ เด็กๆอ่ะแต่พอเริ่มตัวโตเด็กๆหมายความว่าสัก40
ครับ
45พอเกิน50เริ่มรู้แล้วเฮ้ย รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนี่สำคัญผมไม่รู้ท่านชื่ออะไร
สำคัญมาก อืม
นะผมคิดว่าคนเนี้ยจะเป็นคนที่เห็นมันจะมีแบบ insight ไง ใช่ไหม insight โดยเฉพาะอะไร เอกอัครราชทูตอเมริกาเนี่ย อาจจะมี insight ยังไงนะ นะครับ ถ้าคุยกันครบแล้วทำตามเนี้ยเอามาเลือกคนที่เกี่ยวข้องมาคุยแล้วภาพชัดเจนเนี่ย ถามว่ายากไหม ยากนะ คือพูดนะคนพูดแต่ง่าย เพราะเราผมเป็นคนปฏิบัติไง <laughs> พูดแบบนั้นแบบนี้นักวิชาการพูดได้เข้าใจ นะครับเพราะมันตามทฤษฎีเป๊ะไงแต่คนทำบอกว่าจะไปคุยอ่ะคนนี้จะไปคุยกับคนนั้น ยอมทะเลาะกันอีก ไม่คุยอะไรเงี้ยนะนี่คือแบบหมายความถึงการทำงานปกตินะ แต่ถ้าเป็นเอกภาพสามารถสั่งการได้แล้วก็ทำให้เป็นรูปธรรมตอนนี้ ช่วยกัน นะมันจะไปได้ นะครับผมพูดไปพูดมาพูดเรื่องการเมืองเฉยเลย นะครับไม่ได้พูดเกี่ยวข้องกับเรื่องพรรคไหนพรรคไหนนะผมพูดถึงว่าตอนนี้เกมจะเป็นยังไงคือหมายความว่าท่านต้องดูเกมว่า
อ่าครับแต่ เกี่ยวพัน ครับ
ผมไม่เคยวิเคราะห์การเมืองในเรื่องของว่าจะไม่ต้องลงทุนยังไงคือต้องดูว่า strategy ของทาง รัฐบาลเนี่ย ใช้ strategy อะไร มันมีผลต่อหุ้น sector นั้นๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ชัดงั้นถ้าชัดเดี๋ยวเดือนหน้ามาคุยกันครับ